สวัสดีเช้าวันอังคารที่ 24 นะคะ วันนี้เรามาพามาชมแปลงยูคาของเรา แปลงที่ปลูกใหม่ของเรานะคะ เป็นแปลง K7 นะคะ แปลง K7 เนื้อเยื่อนะคะ อันนี้ เดี๋ยวเราพามาอัปเดตนิดนึงนะคะ นี่ ต้นสูงมากนะคะ ถือว่าโอเคเลย อันนี้ เดือนตุลาคมวันที่ 6 ตุลาคมก็จะครบ 1 ปีนะคะ นี่เรายืนตรงนี้มีต้นยูคาของเรานะคะ นี่ ให้ชม แต่ฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้ก็ยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ นี่เราพามาชม เพราะว่าตรงนี้ ตอนแรกเรายังไม่ได้ไถร่องแบบนี้นะคะ ไถพรวนนะคะ เราไถร่องโน้นเดี๋ยวเราให้ชมความแตกต่างระหว่างร่องนี้นะคะ กับ ร่องนี้นะคะ นี่คือเราไถพรวนตอนแรกนะคะ ฝั่งขวานี่เราไถพรวน เพราะว่าไม่ได้ไถพรวน เพราะว่าเราไถเองนะคะ แต่เป็นพี่ที่ ใช้ แกขอใช้ทางนะคะ แกก็เลยไถให้ เพราะว่า แกขอใช้ขนอ้อยนะคะ แต่ฝั่งนี้เราไม่ได้ให้แกไถให้นะคะ เพราะเราไม่ได้คิดว่ามันจะมีความแตกต่างกันมากขนาดนี้นะคะ เห็นความแตกต่างได้เลย แต่มองไปแบบนี้ก็จะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะคะ ว่าความสูงของมันเท่าไหร่ แต่ ถ้ามายืนตรงนี้จะเห็นเลยว่า ความแตกต่างมากนะคะ ดูไม่ต้องพูดถึงอะไรดูขนาดลำต้นนะคะ อันนี้ลำต้นเล็ก นี่ เอาแค่นี้นะคะ แต่ฝั่งนี้ มาดูกันเลยนะคะ นี่กำไม่ได้เลยนะคะ แต่เมื่อกี้นี่คือ แค่นี้ก็เต็มลำ อันนี้คือ นี่มีความแตกต่างมากนะคะลำต้นอวบ แล้วก็สูงนะคะอันนั้นเราตอนนี้เราจึงให้ค่ะให้ รถไถมาไถร่องให้นะคะ อันนี้เขาเริ่มพุ่งแล้วนะคะ เริ่มขึ้นให้แล้วนะคะ นี่ สวยอยู่นะ อันนี้เราเพิ่งใส่ปุ๋ยรอบแรกนะคะ ตอนที่หลังปลูกได้ประมาณ 20 วันมั้งนะคะ ช่วงแรกๆ นี่ มีคนแอบมาใช้ที่นาหรือเปล่า ในการ <laughs> วางยาสลบ นี่นะคะมาให้เห็นความแตกต่างเลยนะคะ ขอความกรุณานะคะใครห้ามเข้ามาใช้ในพื้นที่ของเรานะคะตรงนี้เป็นพื้นที่ส่วนบุคคลเนาะ ก็ ขอนอกเรื่องนิดหนึ่งนะคะเพราะว่าบางทีเรา ทำอะไรนี่คนชอบมา ใช้พื้นที่ของเราโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตหรือไม่ขออนุญาตนะคะ จะมีการ ตรงนี้นะคะต่อเลยนะคะตรงนี้เราจะเว้นร่องไว้นะคะ ตกลาวแล้ว <laughs> เว้นร่องไว้นะคะเพราะว่าตรงนี้เพื่อเผื่อการขนย้ายนะคะเวลาเราตัดยูคานะคะเราจะต้องเว้นร่องไว้ให้เขาเพื่อที่จะกลับรถได้นะคะขนย้ายได้ง่ายนี่เราไม่นี่ดูเลยนะคะ ตรงนี้ความแตกต่างมากนะคะระหว่างเมื่อกี้นะคะนี่ เห็นไหมคะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ลำต้นต้นจะเล็กตรงนี้เขาจะสูงกว่าชะลูดเลยนะคะแล้วก็ลำต้นอวบ อันนี้เขาได้ไถร่องกลางตั้งแต่แรกนะคะ อันนี้ก็ ใครเอาไปใช้ได้นะคะเพราะว่าถ้าเราปลูกได้สักพักนะคะ เราไถร่องกลางไปเลย ไถพรวนร่องกลางนี่เราจะได้แบบนี้เลย บอกเลยนะคะว่า ถือว่าโอเคมากๆนี่ ทำไมเราถึงปลูกห่างนะคะเพราะว่าคือเพื่อการ จัดการนะคะเพราะว่าเราถ้าเรา ปลูกถี่ไป เราก็จัดการได้ไม่ดีพอแต่รู้สึกเหมือนว่า ตรงนี้ ไม่รู้ว่าห่างเกินไปหรือเปล่านะคะเพราะว่ารถไถเขาไถได้แค่นี้นะคะ จริงๆรถไถใหญ่น่าจะเข้าได้ด้วยซ้ำ แต่เราไม่กล้าให้เข้านะคะเพราะว่า เราคิดว่าเป็นรถไถเล็กก็น่าจะพอดีแต่ถ้ารอบหน้าก็น่าจะต้องรถไถใหญ่นะคะเพราะว่า ไถกลบไม่งั้นก็ต้องให้รถเล็กไถกลบ วิ่งกลับไปกลับมานะคะในการกลบฝั่งนี้เขาได้กลบแต่ฝั่งนี้ก็คือไม่มีดินกลบนะคะเป็นดินร่องของเราปกติ นี่ ได้น้ำหน่อยเขาก็พุ่งเลยนะคะ บอกเลยว่าการปลูกยูคานี่คือคุ้มนะคะ ก็สำหรับคนที่ บอกว่าไม่มีเวลาที่จะมาดูแลนะคะเพราะว่ายูคาถ้าเราปลูกร่อง ถ้า เราปลูกร่องห่างนะคะเราจะจัดการหญ้าได้แบบนี้นะคะก็คือเอารถไถมาไถเลย นะคะไถพรวนไปเลยจบนะคะแต่ถ้าเป็นแคบนะคะรถไถเข้าไม่ได้เราก็จัดการก็ค่อนข้างจะยากนะคะดังนั้นอยากจะแนะนำให้ปลูกเว้นร่องกว้างนะคะ อาจจะได้ยูคาน้อยแต่ คือการจัดการได้ดีกว่านะคะ อย่างที่เรามีให้เห็นครั้งที่แล้วนะคะ เรามีตอ ตัวที่อายุ15ปีตอเก่านะคะ อันนั้นจัดการไม่ได้หญ้าก็จะรก โอเค นี่โดยรวมนะคะ นี่ก็สวยนะคะ สวยอยู่นะคะ โอเคอยู่ อันนี้เดี๋ยวก็น่าจะ โอเคพุ่งไปเรื่อยๆแล้วแหละ เพราะว่าฝนมานะคะ อันนี้เราปลูกในที่นานะคะ ปลูกในที่นา แต่มันเป็นที่นาที่ค่อนข้างจะเป็นที่สูงนิดนึงก็จะคล้ายๆกับที่สวนนะคะ แต่เราก็ปลูกข้าวได้ แต่ว่า ได้ไม่ดีพอ น้ำไม่เพียงพอนะคะ เราก็เลยมาเปลี่ยนเป็นปลูกยูคาแทน นี่ นี่ชม นี่นะคะ อันนี้ส่วนอันสุดท้ายนี้นะคะ เรามาทดลองเฉยๆนะคะว่าเห็นมีคนบอกว่าถ้าเราปลูกนี่ เขาเรียกอะไรนะ แถวคู่นะคะ แถวคู่แบบนี้ แต่พอดูแล้วมันไม่น่าจะโอเคเท่า ที่ปลูกห่างนะคะ เพราะว่าเขา ก็พุ่งแหละ แต่ว่ามันชิดเกิน แล้วถ้าเกิดว่ามีเป็นโตออกมามันน่าจะ ไม่โอเคนะคะ แต่ว่า เราปลูกไปแล้วก็ ปล่อยเลย อันนี้ปลูกแค่ทดลองแค่ร่องเดียวนะคะ เนี่ยร่องคู่เนี่ย นี่ สวยอยู่นะ แต่ว่าก็อย่างว่าเนาะ มันเป็นร่องคู่มันก็แย่งอาหารกันนิดนึง ก็อันนี้ก็ไม่ได้ห่างนี่เมตรหนึ่งนะคะ ระยะห่างระหว่างร่องคู่ตรงนี้ก็เมตรหนึ่งเลยนะ แล้วก็ รอลุ้นกันค่ะ โอ้ยออกไม่ได้ เถาวัลย์ โอเค <laughs> เถาวัลย์รัดโคนะคะ มาแล้วพี่เถาวัลย์ โอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้เราขอ ให้ชมแค่นี้ก่อนนะคะ เราจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะ แปลงนี้อยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอประโคนชัยนะคะ ก็เราก็จะ ปลูกไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่า คือ ส่วนแปลงอื่นมันเป็น เราทำเยอะแล้วนะคะ เป็นส่วนผสมงานเยอะแล้ว เราเลยคิดว่าเราปลูกยูคาเราจะอันนี้กว่า เราจะโอเคกว่านะคะ ในการที่เราจะดูแลได้ง่ายนะคะ โอเคจ้า แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ